สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผักสวนครัวป้าเด้อจ้ะเด้อ พี่ อันนี้เป็นคะน้าเด้อค่ะ นี่ นี่ คะน้า คะน้าขึ้นหลายคักแล้วค่ะ กำลังขึ้นค่ะ นี่คะน้า ถ้าป้าจำบ่ผิดเด้ค่ะ นี่คะน้าค่ะ นี่คะน้าเนาะ อันนี้ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งก็อันแตกแล้วค่ะ ใกล้สิได้กินแล้วเนาะ ผักบุ้งก็ได้ ผักบุ้งก็ใกล้สิได้กินแล้วค่ะ นี่ผักบุ้งใกล้สิได้กินแล้วเนาะ จ้า แต่เบิ่งค่ะ ค่ะ ผักบุ้งค่ะ นี่คะน้าค่ะ แล้วนี่แตงโมเด้อจ้ะ นี่ แตงโม แตงโม แตงโมก็แตกแล้ว แตงโมก็แตกแล้ว จ้า นี่คือผักสวนครัว ฮั้วกินได้ ปลูกได้ง่ายๆ ค่ะ ปลูกได้ง่ายๆ เห็นบ่ ต้นแตงโมก็ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเฮาได้กินบักแตงโมแท้ล่ะค่ะ งานนี้ ได้กินบักแตงโมแท้ๆ นี่ ปลูกแป๊บเดียว ปลูกบ่กี่มื้อเองค่ะ 3-4 มื้อนี่ ชุดหลังนี่เนาะค่ะ 3-4 มื้อ อันนี้น่าสิเป็นผักชีเด้อจ้ะ ผักชีบ่ทันได้แตก ผักชีบ่ทันได้แตกจ้ะ ผักชีบ่ทันได้แตก อุ้ย เริ่มแล้ว นี่ นี่ เริ่มแตกเม็ดแล้ว ผักชี ผักชีเริ่มแตกเม็ดแล้วค่ะ ผักชีเริ่มแตกเม็ดแล้วจ้า อันนี้เป็นโอบค่ะ โอบ โอบแดงค่ะ นี่โอบแดงเนาะ นี่ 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 เดี๋ยวป้าจะไปเอาอันนั้นมาคลุมไว้ บ่ให้มันแห้ง หาหญ้าหาหยังมาคลุมเอาไว้ นี่ นี่ สองกระถางนี่คือโอบค่ะ นี่ สลัดโอบ ได้กินแท้ ได้กินแท้ ผักชี ฮั้วกินได้ค่ะ นี่ล่ะ ผัก เฮาปลูกง่ายๆ ค่ะ บ่ได้ปลูกยากเลย ปลูกง่ายๆ ค่ะ ปลูกง่ายๆ อันนี้ก็ต้นบักหุ่ง อันนี้รู้สึกจะเป็นแขกดำ ถ้าป้าจำบ่ผิด เขาบอกอยู่ มีแขกดำกับดำเนิน ดำเนินก้านขาว แขกดำก้านดำ นี่เห็นบ่คะ นี่ นี่ก้านดำ ป้าสงสัยว่า เอ้ย มันคือกันจังซี่เนาะ เฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่า อันเป็นดำเนินหรือแขกดำ เพิ่นก็เลยบอกป้ามาว่า ถ้าเป็น อุ้ย แม่คะ ขอโทษ ถ้าเป็นดำเนินนี่ ก้านขาว นี่ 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 ก้านขาว แต่ถ้าเป็นแขกดำก็คือก้านดำเนาะจ้ะ นี่ ก้านสีดำ มันก็บ่ได้ถือว่าดำดอก มันออกน้ำตาลน้ำตาลค่ะ ค่ะ นี่ ใบไม้ ใบไม้ป้าเอามาปิดไว้ ลมพัดนี่ ลมพัดนี่ เก็บมาใส่ก่อน เก็บมาใส่ก่อน คือเฮาเอาใบไม้ปิดไว้นี่ เพื่อหยังคะ ป้องกันความชื้น บ่ให้มันชื้น โอ้ บ่ให้มันแห้งไว แล้วก็บัดทีนี้กันพวกไอ้นั่น พวกนก พวกหยัง เพิ่นสิมากินเมล็ดเนาะ เมล็ดผักเฮา เฮาก็เลยต้องกันเอาไว้ ลมพัดพัดนะว่ะ ลมพัด ลมพัดหนี นั่นล่ะ นี่ต้นบักหุ่ง บัดทีนี้เด้อจ้ะ มดหลาย อันนี้ นี่เป็นต้นข่า ต้นข่ากำลังงามค่ะ ต้นข่ากำลังงามเนาะ ค่ะ นี่ เอามา อันนี้ก็ข่า ข่าคือกันค่ะ นี่ข่า อันนี้ก็เป็นลำต้น เป็นเหง้า เป็นหัวมันค่ะ ลุงออกมาจากนี่ละ นี่ อันนี้ต้นข่าค่ะ อันนี้เป็นใบกะเพราค่ะ มันต้นใหญ่ต้นนั่นหลายแล้ว บัดทีนี้ มันก็ คันเฮาบ่ตัด นี่ เฮาบ่แต่งกิ่งมันเด้ค่ะ เฮาบ่ตัดไอ้เนี่ย ตัดดอกตัดหยังมันออก มันก็สิตายไว ต้นไอ้นั่นป้าตายไปแล้ว ต้น ต้นอันใบแมงลักค่ะ อันนี้ก็เหลือสองต้นสามต้น นี่เป็นต้นไอ้นั่น นี่ เป็นต้นกะเพราค่ะ เห็นบ่ค่ะ เบิ่งว่ามันโดนมันใหญ่ขนาดใด นี่ เบิ่งต้นเบิ่งตอมันค่ะ เดี๋ยวป้าสิมาแต่ง นี่ตัดเอานี่มันออกค่ะ มันสิได้อยู่โดน เดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิตายอีกค่ะ เฮาสิได้มีปลูกกินงามๆ ปลูกงามๆ กินโดนๆ ค่ะ นี่นะ ผักสวนครัวฮั้วกินได้เนาะจ้ะ เป็นไดค่ะ อันนี้งามแล้วเด้ค่ะ นี่ นี่ งาม เริ่มงามแล้ว เริ่มงามแล้ว ตะกี้เพิ่นสิตายแหล่บ่ตายแหล่ ป้าเอาปุ๋ยขี้งัวมาใส่ แล้วก็น้ำปุ๋ยหมักมาใส่ค่ะ ได้รดเทื่อเดียวน้ำปุ๋ยหมัก รดหลายก็ย้านเพิ่นตายเนาะค่ะ เดี๋ยวป้าสิเอามารดอีก มื้อนี้สิเอามารดอีกเทื่อหนึ่งอยู่ค่ะ ค่ะ เป็นไดค่ะ ค่ะ คลิปนี้ นี่คือเป็นผักเนาะ เอ้า แถมท้ายค่ะ แถมท้าย นี่ ต้นหลิว ต้นหลิวป้า ต้นหลิวป้าก็อยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะจ้ะ จ้ะ นี่ อันดอกเพิ่นนั่นเด้ค่ะ ดอกเพิ่นร่วง ดอกเพิ่นร่วงลงมา ดอกร่วงลงมา ป้าว่าแม่นเพิ่นแตก แตก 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 เอิ้นจั่งใด เพิ่นแตกกอแตกนั่นบ่ ถ้าป้า แม่นต้นของเพิ่นบ่ ป้าก็บ่ฮู้ได้เด้ เนี่ย เนี่ย ป้าคิดว่าน่าสิแม่นคือจั่งใด เนี่ย แตกพะเยาะพะแยะขึ้นเต็มเลย เพีย แตกพะเยาะพะแยะขึ้นเต็ม พี่ ป้าก็บ่ฮู้ว่าแม่นจั่งใด นี่ แล้วอันนี้เป็นพวกไอ้นั่น นี่ก็เป็นพวกคุณนายตื่นสายค่ะ ป้าสั่งเมล็ดเพิ่นมา ป้าเลยเอามาปลูกจ้ะ นี่สองกระถาง ป้าปลูกสองกระถาง อันนี้แตกแล้ว แตกแล้ว นี่ก็เริ่มแตกแล้ว อันนี้กระถางนี่ยังเนาะ ยัง ยังค่ะ เดี๋ยวเราทำเบิ่งกัน อันนี้บานชื่น บานชื่นแคระค่ะ สวยงามมาก สวยงามมาก นี่ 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 มีสีบานเย็น สีแดง สีส้ม แล้วอันนี้เป็นดาวเรืองกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เนี่ย ดาวเรืองนี่ ดาวเรืองก็กลิ่นหอมค่ะ ดาวเรืองกลิ่นหอมมาก อันนี้เพิ่นหัก ป้าหดน้ำหลายเด้ หักยังวะ ป้าเสียดาย ป้าก็เลยเสียบเอาไว้ ฮะ เสียบเพิ่นไว้ลองเบิ่ง หาเพิ่นติด หาเพิ่นคืนแตกฮากแตกหยังออกมาอีก ค่ะ นี่ล่ะค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีจ้า